นี่มันทับเจ้าของ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ติดติดตามคุณยายนะคะเนาะ ขุดหลุมค่ะใต้น้ำ อยากเว่าหนึ่งไงฟังมันตลกตลกไหมคะขุดหลุมใต้น้ำตั้งแต่เช้าจนหอดบ่ายสอง หัวตะแล้ว หัวตะแล้วนะ
แต่เราสอน
บ้านนี้เอาเสาลงหลุม เอาเสาลงหลุมได้ห้าหลุม เพิ่นก็มีวิธีการ เอาเสาลงมาหลุมใต้น้ำเนาะค่ะเนาะฉันก็อยากหัวฉันก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่วิธีลงเนาะ
เพิ่นมีวิธีเอาล่องจากเทิงโคกไปค่ะนี่วางอยู่เทิงโคกแหม่
แค่สองคนนึงเลยล่ะ
เออ
เดี๋ยวคนละข้างสุดตัวจะได้
บ้าน <laughs> บ้านนี้เอากระติกอันนั้นมาวางลงแล้วเอาเสาลงมาไหมค่ะ
ง่ายอย่างไร
โอ้ยสุดยอดเลยไหลมาไหลมาจับผู้เดียวก็ได้ไปอยู่เทิงโคกแบกก็จะว่า <laughs> ดากสิว่าก็บ่บ่ขึ้น <laughs> ตาอ้วนเพิ่นมีความคิด
มาเอาเข้ามา
ฉลาดขึ้นมา
โอ้ยระดับผอเนาะมัน
อืม
จะได้สิผ่านบ่ผ่านโดนนี่ผ่านเบิดละ
เรามีความคิดเอ่อทุกทุกเสาเลยค่ะเสาหนึ่งเพชรแบบนี้อีกเสาหนึ่งคิดอีกได้แบบนี้ก็เฮ็ดแบบอื่นไป
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆแก้ดัดแปลง ไปเรื่อยๆอันใดมันง่าย
ถ้าเห็นว่ามันง่ายมัน จะได้มันคนงานบ่มี
อืม อืมเบิ่งไว้เด้อค่ะ คน ฉลาดนี่ทั้งสองคนนี่
คนงานบ่มี
หัวดี คนงานเบิ่นว่าเฮ็ดอันเสาใต้น้ำนี่บ่รับบ่รับเลย อัน
เลยเห็นเอง
เสา เออเฮ็ดศาลากลางน้ำนี่ บ่มีสร้างรับเลย
น้ำเพียง น้ำเพียงนมพี่น้องขุดเนาะ
<laughs>
บางน้ำเพียงนมน่ะขุดหลุมน่ะ
พูดอ่ะน้ำเพียงนมขุดหลุม
นี่หกต้นนี่มัน
ตาแดงหมดเลยเห็นวะ
มุดน้ำไปตึงแหได้เลย
จกดิน
มุดน้ำขุดหลุมขึ้นมาเลย
โอ้ยลืมแนะนำตาอ้วนเอาสวัสดีครับ
พี่นวัดครับเจอตะอ้วนเมื่อนี้อยู่ในห้องน้ำ
บ่ได้อยู่สวนมะขามเทศ
บ่อีกจักน้อยเจอกันครับเทศจักน้อยจักน้อย
<laughs> อีกจักน้อยเจอกันด้วยนะ
ตอนนี้เล่นน้ำไปก่อน
เมื่อนี้ให้มาซอยเห็ด
เออ
บอกว่าสวนมะขามเทศเอาไว้ก่อนมาซอยเห็ดอัน
จักน้อย สิ้นตุลาไปนี่ก็จะเริ่มเห็นกันแล้วปรากฏตัวในสวนของแท้แล้ว
น่าสิ้นตุลา สิ้นตุลาจะเข้าไปสวนแล้ว เลยขอลองว่าให้มาเฮ็ดเสา อันศาลากลางน้ำให้ซอยย่ายก่อน
อันอันนี้งานสำรองดอก
อืม
<laughs> งานอาชีพคือขั้นเทพปุ่น
เอองานอาชีพ อาชีพหลัก
งาน
อันนี้งานสำรอง โอ้สุดยอดแต่ตาอ้วนเฮ็ดเป็นเมื่อสุอยางสุแนวเลยค่ะ เราหัวดี
มาป้ายาน
เราเป็นก้นหัวคิดแหลลักแหลม เฮ็ดอีหยังก็ให้งามที่สุด เบิ่งที่ละเราเฮ็ดซุ่มบักกระทกโลกให้ยาย
เดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวไปงามคักเลยเห็นมัน ซุ่มกระทกโลก ยายว่าบักกระทกโลกมันจะไหนสิห่มโค้งข่อยง่ายไปมันก็ห่มอีหลีนั่นมันเต็มโค้งแล้ว
เว้ยปีใหม่เนี่ยเพื่อนนั่งหรอกมันหนาว
อ่ะ เออเอาเบิ่งวิธีต่อไปเด้อค่ะน่ะเพิ่นเพิ่นสิเอาลงแบบนี้นั่น อืมเอา อันข่อยย่องเจ้าเลยได้เจ้าอย่าเฮ็ดหลุยเด้อ <laughs> อันนี้คลิปตลกดอกค่ะนี่คลิปตลก <laughs> คลิปนี้สำหรับพิเศษคลิปตลก
แยกกลุ่มแยกแยกไปเสียดอก
อืมอ่าคลิปตลก อันนี้ ตาเทพแล้วว่าพ่อเฮ็ดได้แล้วก็เลยส่วน ตาอ้วนมาเฮ็ดเบิ่งนี่มันสิเป็นเฮียนบ่นี่
ผ้าลงลองเห็นเสียดอก
เดี๋ยวตาเฮ็ดแล้วสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ อ่ะ แล้วอาบน้ำมืดมือมือนี่แล้วว่า อืมอย่าผ่าหลุดเด้อ
คนบ่อาบน้ำเกิน
ถ่ายคลิปเด้อนี่ถ้าผ่าหลุดบ่ได้ดิ
ตกน้ำท่วมลงเลย
แต่ว่าคือเฮ็ดดีออกแบบดีแต่สนอกก็เลยอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ อืมพอดีมื้อนี้ก็สิอยากสร้างมื้อนี้เป็นวันเกิดคุณยายวันปิยมหาราช ก็เลยว่าอยากทำความดีจักหน่อยก็เลย <laughs> มาเฮ็ดศาลาศาลานี่สิได้ชื่อว่าศาลาวันปิยมหาราชเด้อค่ะ วันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันเกิดของคุณยายถาพาลุยสวนจ้า อ่าคุณยาย สิสร้าง ศาลากลางน้ำพ่อได้ นั่งสมาธิจักหน่อย ยามซี่เลียดกับสิมานั่งอยู่ศาลากลางน้ำนี่ นะนั่นเบิ่งวิธีการเพิ่นเอาลงเด้อค่ะ
ขายวิธีลงเบิ่งเด้อ
นั่นนั่นนั่นผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อค่ะเด้อลูกค้าอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้เด้อค่ะแบบนี้ นั่นลอยไปเลยเด้อบัดนี้ เสาเสาปูนกับอันถังน้ำไปน้ำกันอ่อนหลอนนั่นนั่นนั่นแต่อ้วนแล้วแบกผู้เดียว
ย่องสิละครับนี่นี่
<laughs> สุดยอดเลยอีหลีนะค่ะนี่คลิปพิเศษเลยอีหลีค่ะนี่
ย่องสิละนี่
นั่นย่องสั่นละนั่น
นี่เสาปูน
นั่น นั่น
ย่องสิละเสาปูน
นั่นแล้วก็จะอ้วยไปหาหลุมเพราะว่าหลุมขุดไว้มื้อเช้านี่
ปลา
อืม
ตื่นปลาปลากับหลายเข้าปลา
ปลาก็หลายเด้นี่ เมื่อนี่ปลามัน ถือกินอีหยังบูมันก็เลยหนีหมดหรอ
ก็ได้เด้อสิ
อืม
ลงเสานี่บ่ยากเด้ผู้เดียวก็เฮ็ดได้
ลงเสาเสาสองเมตรพุ่นเด้ค่ะหนาหาพุ่นเด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
มีตีนพร้อม
อืม
ใส่ละหลุมของเราโอเค
แต่ว่าตอนแรกสั่งอันบ่มีตีนมาไหมค่ะ รอว่าลูกเคยว่าบ่ต้องเอาตีนเด้อว่านั่น ให้มันแหลมสักลงไปเลยพอดีไปสั่งเสาเพิ่นมันบ่แหลมไหมค่ะมันเป็นสี่เหลี่ยมสิตู้คือเก่า ก็เลยสั่งมาอีกหกอัน <laughs> สั่งไว้พุ่นหกสั่งมาอีกหก นี่แหละค่ะ อืม ก็เลยได้เอาอันหมูสั่งใหม่ได้ล่ะค่ะลง
นี่ละนี่ละ
อืม ตาอ้วนว่าดีแล้วซ้ำนี่ละเอาย่ามนั้นเฮาก็สิฝัง
ไม่ต้องไปบายหลายคน
มันอยู่ในน้ำดอกนาบ่ต้องย่านพุ่นว่า ก็เลยว่า
มาดูเอา
อืมมาเบิ่งมันก็สิครบหกพอถ้าครบหกแล้วแล้วบานก็สิเอาอันโค้งโค้งเฮ็ดมาไว้นี่
ใช่ละ
กายเลย
ใช่หัวเสา
กายหัวเสา บาน
แต่เสากับพันเนี่ยตั้งไว้ซื้อดอกเสาพันหาดอกดอกตั้งไว้ซื้อ
ตั้งเขาตั้งซื่อๆอืม
เดี๋ยวคอยเบิ่งขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยว อ่าเอาขั้นตอนนี้ครบแค่นี้ก่อนบ่
เมื่อนี้เมื่อนี้ตั้งเสาไว้
เอาทำนี้ก่อนเนาะ
ตั้งเสาไว้หาแนวหาหยังเจอ
ตั้ง เออตั้งเสาไว้
เบิ่งเป็นโครงสร้างไว้
อืม
เออต้องไปเบิ่งไปเรื่อยแล้วก็หาเหล็กมาตั้ง
อ่า
หัวเสา
น่ะ แล้วอธิบาย
แล้วก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เอาหาเสียกไปมัด อันนี้เสียกมาขัน
นี่แหละครับเรียกครับขันสนอบังคับเสาไว้เพราะมันลม
ขันสนอกอืมบ่อยมันล่ม เฮาสิได้เฮ็ดง่ายขึ้น เอาขอบเหล็กใส่
แม่น
อืมกรอบเหล็กใส่
ที่เฮ็ดแต่บ้างเมื่อตอนนั่งกินเหล้ากันบ้างเฮ็ดแต่บ้างที่เขาละ
ตอนนั่งกินเหล้าก็สิเบิ่งคือกัน <laughs> เฮ็ดหมังนั่งกินเหล้ามันนะวะ
เออ ได้ยินข่าวว่าปีใหม่นี่พี่น้องสิมาหลาย
อ่าปีใหม่
เดี๋ยวนี้โบกมือก่อนจะเฝ้ามาจะเฝ้ามาบอกว่ามาพันใด งานพันเสร็จ
<laughs> เชิญเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากมาสวนคุณยายถาบ้าลุยสวนเด้อ
มาเบิ่ง
เชิญเชิญค่ะเชิญทุกคนค่ะ ลูกค้า เอฟ ซี อยากมาเที่ยวสวนคุณยายก็มาได้เลยค่ะเด้อ ปูนโอ้ฉันซ่อนสุ่มอันชั้นล่ะคืองามคักงามแน่ทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ สุ่มกินได้เนาะค่ะเนาะอันนี้สุ่มกินได้อันชั้นก็เอาไปทำอาหารได้
ไอ้ที่ห้องลงเนาะ
กินกับป่นก็ได้
ปึ๊บ
โอ้ ตาเทพลงไปซอยเอาเสาลงหลุมเหรอ
ไม่ไม่จะได้ว่าทางถึงมาทาง
อันนี้เป็นหลุมที่ เป็นเสาที่หกเนาะค่ะสิหมดพอดี เสาที่หก
ไม่ได้แก้ยากเลย
โอ้ยมันปัญหาคนขัดเนาะ
เออ
สบายขัดเลย
ไม่ได้แก้
เสาที่หก
ขี่ไปขี่คุณไป
มาอีกไหม
อาคารเพื่อนนี่เฮ็ดหกเสาเนาะ เฮ็ดหกเสาอ่าตั้งลงหลุมแล้วมีหลุมได้ค่ะว่าแม่นว่าเอาไปตั้งน้ำซื่อๆดิเนี่ย ขุด
คุณเรียบร้อยแล้วนี่
ขุดเรียบร้อย
ซ้ำได้กับซ้ำนั่นล่ะ
สามสิบเส้นห้าสิบเส้นพูนแล้วค่ะนี่
แต่ไม่เอาอันนั้นทั้งที่สูงกว่านี้อีก
อืม
อันนี้อันนี้อันต่ำที่สุดเลย
อันอันอันที่หกเสาที่หกแล้วค่ะเนาะสีแล้วพอดีเลยนี่ อืม
มันมันบ่ถือมองเลิก
ไปแล้วเด้อ เนื้อพยางไปแล้วเนาะ
อือทางนี้สักก่อน
อ๋อถ้าเขาตุนหมดเนาะ
ไปตูด
ทำเป็น
ดีแล้ว
นั่น เดี๋ยวลงได้เนาะ
เยี่ยมตาบ่ทางนี่ แสงเข่าพอดี
ไปทางนั้นแหละต่ำทางนั้นแหละมันเป็น
เอา
เลี้ยวไปทางนั้นอ่ะ
เอา
เออ
เอาเบิ้งใกล้ๆเบิ้งบาดเอา
มาเบิ่ง
โอ้เพิ่นสิขันสนอกแล้ว
เอา
ครบหกเสาแล้ว
หน้าตา กับพอใจอยู่ดอก
อืม
ว่าไปวัดว่าอะไรยี่หรอก
อ่า
เอาเอาเก่งเก่งย่องเพิ่นก่อน
ได้อีกอยู่ดอกจักคน
อืม หืม ยังก่อ
เศร้าทายเลยเศร้าทายเลย
<laughs> อยากได้อีกจะคนเพิ่นนะเพิ่นแสดง
คนงานคนงาน
เพิ่นแสดงกล้ามกล้ามเพิ่น
วิรกรรมท่อง
แสดงกล้ามท้องเพิ่น เอาเมื่อนี้
มาเสียกมา
นั่นเนี่ยเสียง
เมื่อนี้ตั้งครบ หกเสาแล้วพ่อซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะ
หนาว
เดี๋ยวถ้าเฮ็ด
พนักงานหนาว
ต่อไปกะสิอัพให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะค่ะว่า ระหว่างตาอ้วนกับตาเทมสิเฮ็ดได้บ่ศาลากลางน้ำ เฮ็ดให้คุณยายเด้อค่ะวันเกิดคุณยายเมื่อนี้
เฮ็ดให้วันวันเกิดสิดอก
วันเกิดเพิ่นก็เลย เฮ็ดให้สิได้จำได้แม่นๆ โอเคนะคะคุณยายขอลาไปก่อนค่ะ
ก็จะได้ฮู้ว่าเฮ็ดไปยามใดยามใดก็จะฮู้ว่าโอ้เฮ็ดงานวันเกิดเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ คุณยายตัวบ่อ้วน
บ่ได้
บ่คุณยายบ่ได้ตัวมือนี่เป็นวันเกิดของคุณยาย
บ่ได้ตัวเด้อ
อ่าเพิ่นก็เลยเฮ็ดศาลา ให้คุณยาย
เกิดเดือนเกิดเดือนนี้เนาะสิตัวจังไดเนาะ
เป็น ของขวัญของขวัญชิ้นใหญ่
ถูกต้อง
โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อตาอ้วนกับตาเทพ อ่าลูกลูกไส้ก็โอนเงิน มาให้กินอาหารแล้ว อ่าทุกคน ว่าขออวยพรให้คุณยายลูกสาวก็ให้เงินแล้วอวยพรให้คุณยายกินอาหาร
เรียกปากไว้แล้ว โอ้ย ยังไงก็ไปกล่องเอาตัวนี้ไว้กันนะ
ขออวย
เอ๊ะ
คุณยายขออวยพรให้
เอาบัตรต่อเลย
ผู้สนับสนุนต่างๆนะคะเด้อที่เฮ็ดเพื่อ วันเกิดคุณยายนี่จงมีความสุขความเจริญ สุขภาพกายแข็งแรง พบแต่สิ่งดีๆตลอดไป ทุกประการสาธุ
จังได้บาด
แล้วขึ้นยากแต่น้ำเสาเลยบัด